หวานกรอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พวกเราสองคนนะคะ อยู่ที่เทศกาลอินทผลัมสดค่ะ
เราอยู่กันที่สวนตาลคู่ค่ะ จังหวัดอุดรธานี
ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนะคะ ขับรถมาประมาณแบบ 15-20 นาทีประมาณนี้ก็จะได้เจอกับสวนอินทผลัมขนาดใหญ่ 15 ไร่เลยทีเดียว
ใช่ คือสวนนี้น่ะเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมค่ะ ตอนนี้เนี่ยที่เรามาเนี่ยก็คือว่าแบบอินทผลัมเนี่ยกำลังออกผลทุกต้นเลยอ่ะ
สุกเต็มต้นเลยค่ะพี่ฝน
สวยมาก มาถ่ายรูปก็สวย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราสามารถเดินเที่ยวได้หมดเลยเนาะทั่วทั้งสวน
ใช่ค่ะ แล้วก็เทศกาลนี้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามีแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้น ประมาณเดือนกรกฎาจนถึงประมาณกันยาประมาณนี้ค่ะ
อือหือ
ซึ่งวันที่พวกเรามาเนี่ยก็อยู่ประมาณแบบปลายๆกรกฎาประมาณเนี้ยปะเดี๋ยวพวกเราสองคนจะพาไปชมสวนค่ะ
ว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ไปค่ะ
ไปค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเรามาที่สวนอินทผลัมสวนตาลคู่นะคะ โชคดีมากเลยค่ะ วันนี้เราเจอคุณพ่ออำนาจที่เป็นเจ้าของสวนด้วยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้คุณพ่ออำนาจเนี่ยพาพวกเราเดินชมค่ะ
แล้วก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสวนอินทผลัมให้พวกเราฟังหน่อย สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อินทผลัมสวนตาลคู่ที่นี่หน่อยค่ะ เปิดมานานหรือยังคะ
เริ่มลงมือมาปลูกเนี่ยปี 2555 ได้แรงบันดาลใจมาจากเมื่อครั้งสุดท้ายที่ไปเป็นผู้ว่าการจังหวัดสกลนครเราก็ไปเจออินทผลัมเนี่ยปลูกได้ที่สกลนคร เราก็เลยคิดว่าตัวนี้แหละหลังเกษียณเราจะสร้างขึ้นมาเป็นพืชเศรษฐกิจ เพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้จริงๆ เราตั้งใจเลยว่าที่เนี้ยเราจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ เพราะนั้นเราก็เปิดสวนเราเนี่ยตลอดเลย ใครอยากเข้ามาเมื่อไหร่ยังไงสามารถเข้ามาได้เลย เราก็จะมีคนถ่ายทอด
เทศกาลเปิดสวนนี้มีอะไรบ้างคะ
ปลายมิถุนาต้นกรกฎาคม จะเป็นช่วงที่อินทผลัมสุกพร้อมกันทั่วประเทศ ของเราก็ดูว่าวันที่ผลผลิตสุกเยอะๆพร้อมกันเป็นวันเปิดสวน ทุกคนจะได้มาเยี่ยมชมมาพูดคุย ผู้คนก็ทยอยออกมาที่สวน วันนั้นแม้ ลูกค้าไม่ได้มาสวน แต่ก็ยังออเดอร์สินค้าของเราเนี่ยทางออนไลน์นะครับ ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีครับทำให้เรามั่นใจว่าเราจะสามารถทำตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ครับ
เมื่อกี้นะคะ เราก็ได้ความรู้จากคุณพ่ออำนาจมาค่ะว่าให้เราเนี่ยเลือกลูกที่แตกลายเยอะที่สุด ลูกนั้นจะหวานค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องมาแบบ หาด้วยตัวเอง ได้แล้วอันนี้ละกัน
อืม
นี
อืม่ ของพี่
แล้วก็วิธีกินนะคะ ก็คือต้องง่ำตรงกลางแบบนี้ เพราะว่าจะมีด้านหวานกับด้านฝาด
หัวเนี่ยจะหวานท้ายจะฝาดให้ทานด้านขวาอย่างนี้ค่ะ
ไปค่ะ กรุบกรอบมาก
ทั้งเม็ดเลย อืม
หวานค่ะ แล้วก็มีฝาดๆนิดนึง คุณแม่บอกเราว่าลูกแรกอ่ะ มันจะรู้สึกฝาด แต่พอกินไปเรื่อยๆ มันก็จะหวานขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาชิมเครื่องดื่มจากอินทผลัมค่ะ ขวดสีเขียวเป็นแบบผลสดค่ะ ส่วนขวดสีชมพูจะเป็นแบบอบแห้งค่ะ แบบขวดเนี่ยราคาอยู่ที่ขวดละ 40 บาท
ส่วนในมือของฝนเนี่ยก็จะเป็นแบบกระป๋องนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำอินทผลัมโซดาค่ะ แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นอินทผลัมอัดก๊าซเป็นแบบ energy อะค่ะ กระป๋องเนี่ยจะอยู่ในราคา 35 บาทค่ะ
เดินชมสวนอินทผลัมมาเหนื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายพวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยแช่เย็นๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มที่แบบกระป๋องของพี่ฝนชิมเป็นอะไรดีคะ
ของพี่ชีวิตโซดา
ของอุ้มเป็น Energy นะ
อืม เฮ้ยดีอ่ะอันนี้
อันนี้จะเป็นแบบหวานๆค่ะ แล้วก็รสชาติเหมือนแบบเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อหนึ่งอะ
คือกินแล้วมันสดชื่นดีตัวเนี้ย
กินแล้วรู้สึกแบบมีพลัง
หวานซ่านี้กินแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ
ของอุ้มจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง เป็นน้ำอินทผลัมอบแห้งนะคะ ทำจากอินทผลัมผลแห้ง 100% เลย
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นอินทผลัมสดนะคะ ข้างในยังมีตะกอนของตัวแบบผลไม้อินทผลัมอยู่เลยค่ะ
60 แคลเองขวดเนี่ย
เขาบอกให้ เขย่าก่อนดื่ม ตัวอินทผลัมสดเนี่ยจะหวานกว่า แต่ก็ไม่ได้หวานมากนะคะ คือกินเรารู้สึกว่าหวานพอดีพอดี
อันนี้ก็เป็นกลิ่นเหมือนอินทผลัมอบแห้งอะค่ะ ขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็ไม่ได้หวานมากเหมือนกัน อร่อยดีนะคะ ใครต้องการความสดชื่นก็สามารถมาซื้อได้ มีทั้งแบบเป็นขวดแช่เย็น แล้วก็เป็นแบบแพ็คด้วย
ที่สำคัญเนี่ยหวานโดยธรรมชาติเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครอยากจะทานอินทผลัมสดๆจากต้น หรือว่าจะมาซื้ออินทผลัมสดๆจากสวนเนี่ย เราสามารถมากันได้ที่ไหนคะ
มาได้ที่สวนตาลคู่ค่ะ บ้านนาหวาน ตำบลหนองนาคำ จังหวัดอุดรธานีค่ะ แต่ว่าต้องรีบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเทศกาลนี้เนี่ยมีแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้นค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราก็ขอตัวไปกินอินทผลัมกันก่อนค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายอย่าลืมตามมานะ
บ๊ายบาย